ตั้งแต่ซ่อมเครื่องปริ้นมานะครับ ต้องบอกว่าเครื่องนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะอาการหนักอาการหนักยังไงนะครับ ถ้ามันเสียโดยปกติเนี่ยมันไม่ค่อยหนักนะครับ เนื่องจากลูกค้าเนี่ยคือแกะเครื่องเองนะครับ มันก็เลยทำให้อาจจะทำให้แบบอุปกรณ์บางตัวมีปัญหาเครื่องนี้นะครับ ที่จริงผมเสนอลูกค้าไปไม่อยากให้ซ่อมนะครับ แต่ลูกค้าก็คืออยากจะซ่อมนะครับ เพราะว่าเครื่องมันใช้ดีอะไรประมาณนี้นะครับ ผมตัวเครื่องของลูกค้านะครับ เครื่องนี้ทำอะไรไปบ้างนะครับหนึ่งนะครับ เราเปลี่ยนหัวพิมพ์ให้ลูกค้า อันนี้คือหัวพิมพ์ของลูกค้านะครับ อาการของเขานะครับ น่าจะเกิดจากตอนที่ลูกค้าแกะเครื่องแล้วบอร์ดช็อตนะครับ บอร์ดช็อตทำให้ตัวหัวพิมพ์ช็อต หัวพิมพ์ช็อตตัวนี้นะครับช็อตสีนะครับ แต่ดำใช้ได้นะครับ ผม อาการก็คือหนึ่งนะครับ เปลี่ยนหัวพิมพ์นะครับ หัวพิมพ์เราเปลี่ยนของใหม่นะครับ ของใหม่หัวพิมพ์ก็ สองพัน กว่าบาทนะ ถ้าเป็นหัวพิมพ์แท้เบิกศูนย์นะ ถ้าหัวจีนก็พันกว่าบาท อันนั้นก็ถ้าเป็นหัวจีนร้านจะไม่เปลี่ยนให้นะครับ จะให้ลูกค้าแบบจัดการเองนะครับ เพราะหัวจีนมันเสี่ยงนะครับหนึ่งหัวพิมพ์เสียสองบอร์ดเสียนะครับเราซ่อมบอร์ดนะครับสามสายแพรนะครับ สายแพรตอนนี้ผมต้องเปลี่ยนหมดเลยนะครับ เพราะว่าลูกค้าแกะออกมานะครับ แล้วสายแพรมันเสียนะฮะนี่ครับ ก็ต้องเปลี่ยนสายแพรทั้งหมดนะครับ ผม สายแพรหัวพิมพ์นะครับ เพราะว่าลูกค้าเอากาวกาวหยอดเนาะเห็นไหมมันแข็งนะครับ สายแพรหัวพิมพ์ สายแพรตัวกล่องรับนะครับ แล้วก็ตัวกล่องอันนี้ผมก็เปลี่ยนให้ลูกค้านะ เพราะว่าอาจจะเกิดจากตอนที่ลูกค้านะครับ ใส่ตัวหัวพิมพ์เข้าไปแล้วยึดน็อตนะครับ สังเกต นะมันแตกนะครับ เนี่ย มันแตกตัวยึดมันแตกนะครับ ตรงนี้ต้องเปลี่ยนนะครับ ก็ก็คือเปลี่ยนทั้งชุดแหละนะครับ ผม แล้วก็ตัวตลับนะครับ ตลับดำนะครับหัวตรงนี้นะครับ เนื่องจากลูกค้าอาจจะต้องใช้อาจจะหัวมันแตกนะครับ จุกยางแตกมันทำให้อากาศมันเข้าได้นะครับ ผม แล้วก็ตัวนี้นะครับ ผมเปลี่ยนปั๊มให้นะครับ เนื่องจากปั๊ม ปั๊มเก่าของลูกค้านะครับ อาจจะเกิดจากตัวที่มัน ฟองน้ำนะครับมันเสียแล้วก็ตัวเหล็กนะครับ นะครับ ฟองน้ำมันเสียแล้วก็เหล็กนะครับ มันมัน งอลงไปนะตัวนี้ผมก็เปลี่ยนเป็นมือสองให้นะครับ ผมเป็นอุปกรณ์ให้เครื่องนี้ต้องบอกว่าซ่อมแพงนะ ซ่อมแพงครับ เพราะว่าผมคิดค่าใช้จ่ายแค่ซ่อมบอร์ดนะครับ เปลี่ยนสายแพรหัวพิมพ์นะครับ แล้วก็หัวพิมพ์ผมคิดค่าใช้จ่ายแค่สามอย่างนี้นะครับ พวกตลับตัวเบ้ารับตัวปั๊มนะครับ อุปกรณ์พวกนี้นะครับ ผมไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายนะครับ เพราะมีอะไรมือสองตัวนี้เปลี่ยนเลยเปลี่ยนให้ลูกค้าไปฟรีนะครับ เดี๋ยวผมจะลองปริ้นดูนะครับผม ใช้เวลาเครื่องนี้นะครับผมซ่อมตั้งแต่ แปดโมงเช้านะ ตอนนี้ก็เวลาบ่ายสองสามสิบห้านาทีต้องบอกว่า มันหลายอาการพอพอเปลี่ยนเสร็จมันไม่ออกเราก็ต้องมานั่งไล่อีกนะครับ ค่อนข้างที่จะจะใช้เวลาพอสมควรนะครับ ตรงนี้บางทีลูกค้าถอดนะครับ ลูกค้าก็ไม่ได้ผิดหรอกเพราะว่าบางทีเราถอดลูกค้าถอดครับอาจจะไม่ได้มองอุปกรณ์ที่อยู่รอบข้างมาจะทำให้อุปกรณ์ที่อยู่รอบข้างมีปัญหานะครับผม อันนี้เราสามารถ print test ได้นะครับ เพราะว่าตรงนี้เราไม่ได้ใส่สแกนเนอร์นะครับ แต่ไฟมันจะกระพริบฟ้องหาสแกนเนอร์นะแต่เราต้องประกอบเข้าเครื่องอีกทีนึงนะครับอ่าลืมบอกตัวนี้ผมซ่อมตัวฟีดกระดาษให้ลูกค้าไปด้วยนะครับผม เปลี่ยนหัวพิมพ์นะครับหัวพิมพ์ไม่มีการรับประกันแต่อุปกรณ์ชิ้นอื่นเรารับประกันให้นะครับเนี่ยใช้งานได้ปกติสีออกปกตินะครับผมดำออกปกตินะครับก็คือตัวเครื่องเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นบอร์ดนะครับพวกชุดฟีดต่างๆเนี่ย ทางเรานะครับรับประกันให้นะครับหนึ่งเดือนนะครับยกเว้นตัวหัวพิมพ์เพราะหัวพิมพ์ขึ้นอยู่ที่การใช้งานของลูกค้าขึ้นอยู่ที่น้ำหมึกของลูกค้าด้วยเพราะว่าหมึกก็มีผลกับหัวพิมพ์นะครับพวกนี้นะอุปกรณ์สิ่งเดียวที่ร้านไม่รับผิดชอบก็คือในเรื่องของหัวพิมพ์ถ้าเทสออกแล้วใช้ได้ก็คือจบนะครับผม เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะประกอบเครื่องคืนนะครับการที่เราจะประกอบเครื่องคืนนะครับผมปิดเครื่องให้เครื่องดับถอดปลั๊กออกนะครับเพราะเราต้องเสียบพวกสายแพรพวกอุปกรณ์ต่างๆเดี๋ยวอุปกรณ์ที่เราแกะออกมาเราจะส่งคืนลูกค้านะครับ เครื่องนี้นะครับเนื่องจากที่แบบ มันเสียเยอะนะครับผมก็เลยไม่ได้ถ่ายนะครับเพราะว่า นึกดูผมทำแต่แปดโมงครับจนถึงบ่ายสองนะครับหกเจ็ดชั่วโมงเนี่ยคือผมมันต้องซ่อมไปเรื่อยผมก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูนะครับเพราะบางอาการมันหนักเกินไปพอมันหนักเกินไปเนี่ยคือมันต้องซ่อมไปเรื่อยซ่อมไปเรื่อยแล้วอย่างถ้าผมจะมาถ่ายคลิปไปด้วยเนี่ยโอ้มันค่อนข้างที่จะแบบ เขาเรียกว่าอะไรผมก็ไม่ค่อยมีสมาธินะครับบางทีแบบเราจะถ่ายคลิปไปด้วยซ่อมไปด้วยอาการไหนหนักๆอ่ะผมก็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 ไม่ได้ถ่ายให้ดูทั้งหมดนะครับผมก็ก็ต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับบางทีลูกค้าอาจจะอาจจะอยากเห็นเครื่องซ่อมของตัวเองนะครับแต่บางทีแบบ ถ้ามันหนักมากก็ต้องแบบ ก็ต้องเข้าใจผมด้วยเพราะว่าจะให้ถ่ายแบบ หลายๆชั่วโมงก็ไม่ไหวนะครับลำพังผมทำคลิปนี้ก็ ไม่หายนี่ผมเครียดเลยนะถ้าสมมติว่าผมเปลี่ยนหัวพิมพ์ให้ลูกค้าแล้วหัวพิมพ์ดันเสียหรือมีปัญหาเนี่ยผมเครียดเลยนะเพราะว่า สองพันกว่าบาทนี่เข้าเนื้อผมเลยนะหัวพิมพ์นะครับผม เดี๋ยวเราจะประกอบเครื่องเข้าคืนนะครับ เครื่องปริ้นน่ะมันไม่เหมือนพวกคอมพิวเตอร์นะครับบางทีแบบ เราซ่อมมันแบบมันต้องทำความเข้าใจกับตัวเครื่องด้วยนะบางทีแบบ มันผิดพลาดนิดหน่อยๆก็คือเสียมาเนี่ยก็อาการหนักนะครับ ผมจะใส่ตัว สแกนเนอร์ลูกค้าเข้าไปก่อนนะครับ ทีแรกว่าจะซ่อมให้เสร็จแล้วจะส่งกลับคืนให้ลูกค้าวันนี้นะครับแต่ดูแล้วน่าจะวันนี้น่าจะไม่ทันคงจะส่งส่งพรุ่งนี้นะฮะเพราะว่า วันนี้ก็จะสี่โมงเย็นแล้วผมน่าจะแพ็คไม่ทันเพราะว่ามันมีงานโน้ตบุ๊กงานพวกคอมที่ลูกค้าส่งมาซ่อมด้วยนะ งานพวกนี้ต้องบอกว่างานแก้นะครับมันเป็นงานที่อะไรที่แบบว่ายากนะครับ มันไม่เหมือนงานที่แบบเสียโดยปกติถ้าเป็นงานแบบ ผมต้องมาแก้อาการแบบนี้ก็คือต้องต้อง ต้องใช้เขาเรียกว่าอะไรต้อง เหนื่อยเหนื่อยพอสมควร <laughs> เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยถ้างานแก้เดี๋ยวผมก็ไม่ค่อยอยากจะทำนะครับเพราะบางทีมันมันกว่าจะเสร็จนะครับมันใช้เวลานาน เดี๋ยวเราจะใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับพยายามเอาข้ามสายแพรด้านหลังไปนะเดี๋ยวมันจะไปเกี่ยวสายแพรหลุดนะครับผม เนี่ยต้องระวังนะระวังทุกขั้นตอนเลยครับเวลาทำ พลาดมาก็ งานเข้านะครับ ฝาครอบนี้อย่าลืมใส่นะครับตรงนี้ก็มีผลนะถ้าฝาฝาครอบตรงนี้นะครับมันจะไปกดตัวตลับนะครับให้สนิทนะครับผมมันจะทำให้ตัวน้ำหมึกออกได้ดีขึ้นนะครับส่วนตัวนี้เราก็ยึดน็อตน็อตเนี่ยต้องบอกว่าลูกค้าเนี่ยเอาน็อตตัวใหญ่ยึดเข้าไปตัวนี้มันแตกนะแต่ไม่เป็นไรนะครับผม อุปกรณ์ทั้งหมดจะส่งคืนลูกค้านะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะลองเปิดเครื่องนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะลอง test สแกนเนอร์ดูนะครับว่าสแกนเนอร์พอใส่สแกนเนอร์เข้าไปมันมีปัญหาหรือเปล่านะครับ ถ้าสแกนเนอร์ error นะครับหรือสแกนเนอร์มีปัญหาไฟก็จะกระพริบนะครับผม เดี๋ยวรายการรายละเอียดผมจะติดไว้ที่ตัวเครื่องให้ลูกค้าด้วยนะครับว่าทำอะไรไปบ้างนะครับ ตอนแรกผมก็แจ้งลูกค้าไปแล้วนะครับว่าไม่อยากให้ซ่อมเพราะผมดูแล้วอุปกรณ์ด้านในมันโอ้โห มันเครื่องนี้เจ็ดแปดปีแล้วนะครับผมอ่าไม่มี error นะครับผมเครื่องปกตินะครับคราวนี้ก็เดี๋ยวนะครับผมก็จะเสนอลูกค้านะครับแล้วก็เดี๋ยวจะแพ็คจัดส่งคืนลูกค้านะครับผมเดี๋ยวผมจะ print test อีกรอบหนึ่งนะครับ ตัวนี้ผมเคลียร์ซับหมึกให้ลูกค้าไปด้วยนะครับผม ก็บอกว่าต้องทำทำหลายอย่างนะพวกนี้ผมไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายนะครับคิดเฉพาะอุปกรณ์หลักๆที่แบบที่อะไรที่ร้านไม่มีที่แบบต้องสั่งซื้อพวกนี้ผมจะคิดค่าใช้จ่ายนะครับผมแล้ว ตัวนี้ผมไม่ได้คิดค่าแรงด้วยนะครับเพราะว่าแค่นี้ลูกค้าเขาจ่ายไปเยอะแล้วนะครับผมก็เลยแบบโหไม่ไม่ได้คิดค่าแรงนะฮะ แค่หัวพิมพ์เข้าไปสองพันกว่าบาทนะครับซ่อมบอร์ดอีกเปลี่ยนสายแพรก็สามพันกว่าบาทนะครับเกือบสี่พันนะครับ ซึ่งเครื่องใหม่มันสี่พันกว่าบาทเองนะ นะถ้าแบบมาคิดค่าใช้จ่ายทั้งหมดพวกกล่องพวกนี้ด้วยนะครับอุปกรณ์พวกนี้ด้วยผมบอกเลยว่ามัน โอ้ไม่คุ้มนะครับแต่ก็อย่างว่าแหละนะฮะอาจจะแบบลูกค้าใช้ในเครื่องนี้แล้วอาจจะชอบแล้วก็เลยแบบ อ่าอยากจะซ่อมนะครับผม งานพวกหัวพิมพ์พวกนี้เป็นงานเปลี่ยนนะครับมันไม่เสียอยู่แล้วนะครับแต่กลัวอุปกรณ์อื่นจะมีปัญหาแค่นั้นเองนะครับผม โอเค เดี๋ยวจะ cancel ก่อนนะครับใช้งานได้ปกตินะ นี่ครับ สีต่างๆใช้งานได้ครบหมดนะครับผม